ครับในปัจจุบันนั้นเป็นยุคสื่อสะพัดนะครับ แม้ว่าการเผยแผ่ธรรมะนั้นก็มีสื่อที่ช่วยให้การเผยแผ่ได้กว้างขึ้น ในปัจจุบันจึงมีพระคุณท่านนะแสดงธรรมและฆราวาสกล่าวธรรม ทำให้ธรรมะนั้นแพร่หลายไปในโลกกว้าง แสดงถึงว่า คนเรานั้นมีความเจริญนะครับ เพราะพระพุทธองค์ยังตรัสว่าธรรมะกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโวนะผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจกล่าวธรรมก็ดี สนใจฟังธรรมก็ดี หรือปฏิบัติธรรมก็ดีถือว่าเป็นผู้เจริญนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะใครจะแสดงธรรมก็ตาม เมื่อเราฟังแล้วผู้ฟังย่อมได้อานิสงส์ ห้าประการแน่ๆ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดังปรากฏอยู่ในนวโกวาทนี่แหละฮะ ว่าธรรมสวนานิสงส์อานิสงส์แห่งการฟังธรรมห้าอย่าง หนึ่ง ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สิ่งใดเคยฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สาม บรรเทาข้อสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ และห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ทางพระธรรมกถึกสำนักประยุรวงศาวาสเจ้าตำรับสาริกาป้อนเหยื่อท่านได้แต่งไว้เป็นคำคล้องจองว่า ผู้ฟังธรรมย่อมได้อานิสงส์ ได้ฟังในเรื่องใหม่ ได้วิจัยในเรื่องเก่า ได้บรรเทาข้อกังขา ได้พัฒนาความคิด และได้ยกระดับจิตให้เป็นกุศล เพราะฉะนั้นการฟังธรรมนั้นมีประโยชน์แน่นอนนะครับ แม้ว่าวันพระ อีกเรียกอีกชื่อหนึ่งคือวันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรมนะมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมถือว่ามีสื่ออยู่ในมือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาศัยเนี่ยสร้างบารมี ในส่วนธรรมเทศนามัยบุญที่เกิดจากการแสดงธรรมกล่าวธรรม เพราะว่าบุญกิริยวัตถุ เรื่องที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญพระองค์ตรัสไว้ถึงสิบประการนะครับ บางท่านอาจจะคุ้นเฉพาะการให้ทานอย่างเดียว บางคนถึงติดปากเลยว่าทำบุญให้ทาน ทำบุญให้ทาน คือทำบุญต้องเสียเงินแบบอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อแรกแค่นั้นเองครับ ทานามัยบุญสำเร็จการให้ทาน ให้อาหาร ให้เงินให้ทอง ยังมีศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา แล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งนะฮะ คือธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม ธรรมสวนามัยบุญด้วยการสำเร็จด้วยการฟังธรรมด้วย จนข้อสุดท้ายข้อที่สิบ คือทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรง เพราะฉะนั้นผู้กล่าวธรรมก็ได้บุญ ผู้ฟังธรรมก็ได้บุญ แต่ผู้แสดงธรรมเนี่ยกล่าวธรรมต้องศึกษามันต้องศึกษาจนกระทั่งมีฉันทะที่จะกล่าว อย่างผมนี่ฮะมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะกล่าวแต่ว่าเห็นเมื่อถึงเวลาก็ต้องกล่าว เพราะว่าเห็นความเป็นไปของโลกปัจจุบันนะครับ เพราะว่าศึกษาธรรมะมา บรรพชาอุปสมบทมามาสิบแปดปีนะฮะ ก็เทิดทูนพระพุทธศาสนา สุดชีวิตนะครับเพราะนั้นด้วยแรงกตัญญูในใจเห็นว่าในปัจจุบันมีอะไรที่ควรจะกล่าวก็อยากจะกล่าวตามที่ได้ศึกษามานะครับในปัจจุบันธรรมะเป็นที่สนใจ ดังเช่นมีกรณีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกล่าวธรรมะแต่ก็เป็นดราม่าจนได้ เพราะว่าในการกล่าวของเขาเนี่ย อาอาจจะมีคำ พูดเอะอะพาโวยแต่ถึงกระนั้นเมื่อเราพิจารณาโดยเหตุผลแล้วสภาวะธรรมแล้ว เขาพูดตรง คือพูดธรรมะแล้วย้อนมาสู่การปฏิบัติด้วยตัวเอง แต่คำพูดนั่นก็อาจจะไปโดยมุ่งประสงค์ดีแหละฮะก็นึกถึงสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมด้วยจุดประสงค์จะแสดงธรรมต่อมาคันธิยพราหมณ์นะครับ มาคันธิยพราหมณ์ซึ่งก็มี ลูกสาวชื่อ พระนางมาคันธิยาต่อมาได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนนะฮะพระพุทธองค์ทรงประสงค์จะแสดงธรรมต่อมาคันธิยะนะชื่อคล้ายๆกัน มาคันธิยาเป็นลูกสาวมาคันธิยะเนี่ย พระองค์ทรงเร็งนะครับบรรณิสัยแห่งเวยยสัตว์เห็นว่า มาคันธิยะพราหมณ์นี่จะได้บรรลุพระ อริยบุคคลขั้นที่สามนั่นคือพระอนาคามีคือละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้าประการ พระองค์จึงไปแสดงธรรมเลยนะ พระองค์นะไปแสดงธรรมพระองค์ต้องรู้อยู่แล้วว่า นางคันธิยานี่มีรูปสวยมากเลย สุดท้ายได้เป็นมเหสีพระองค์หนึ่งนะฮะของพระเจ้าอุเทนนะครับแต่พระพุทธองค์เนี่ยทรงประสงค์จะแสดงธรรมโปรดมาคันธิยะพราหมณ์ ให้เบื่อหน่ายในรูปนะโดยโดย ความความนั่นก็คือว่า มาคันธิยะเนี่ยเขาจะดูลักษณะของคนโดยเฉพาะพุทธองค์เนี่ยจะมีพระบาทหรือพุทธบาทเนี่ยเรียบเสมอกันเลยไม่มีเว้าแหว่งลักษณะเขาจะดูลักษณะอะไรว่าเว้าตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเป็นคนเป็นราคะจริตอ่าอย่างลักษณะนี้เป็นโมหะจริตคนเดินกดเท้าอย่างนี้เป็นโทสะจริตอ่า มาคันธิยะพราหมณ์เห็นรอยเท้าก่อนนี่เป็นรอยเท้าของผู้สิ้นกิเลส นะฮะแต่ปรารถนาว่าโอ้ลูกสาวเราสวยอยากจะมอบให้พระตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นพุทธเจ้านะฮะมาคันธิยะยังไม่รู้บอกว่าวันหนึ่งไปเจอจากจะหาคนเจ้าของรอยเท้าก็ตามไปเจอบอกโอ้ท่านหยุดก่อน เนี่ยผมมี ลูกสาวสวยคนหนึ่งอยากจะมอบให้ท่าน ท่านเหมาะสมเพราะลักษณะท่านเนี่ยเป็นมหา บุรุษนะฮะ ก็ พระองค์ตรัสว่าเลยอย่าว่าแต่นี่แหละแม้กระทั่ง เท้าของเรายังไม่อยากจะทูด ถูกลูกสาวของท่านผู้เต็มด้วยมูดและกรีดนี่แค่นี้แหละฮะ มังคันธิยะบรรลุอนาคามี แต่ว่ามังคันธิยาเนี่ยผูกโกรธเลยนะฮะผูกโกรธสุดท้ายจ้างคนมาด่าเจ็ดวันเจ็ดคืนพระอานนท์เป็นพระพุทธอุปถากต้องทูลพระเจ้าว่า เออพุทธองค์หนีจากเมืองนี้ไปแล้วเขาด่ากันเหลือเกินคือเป็นมเหสีองค์หนึ่งจ้างคนมาด่าพระองค์ตรัสว่า อธิกรณ์อ่ะอานนท์ถ้าเราหนีไปเมืองอื่นแล้วเขาด่าทำไงก็หนีไปเมืองอื่นอีกแล้วถ้าเขาด่าในเมืองนั้นอีกทำไงก็หนีไปเมืองอีกอื่นอีก พระองค์ตรัสว่าอานนท์อธิกรณ์คือปัญหาเกิดขึ้นที่ใดให้ระดับในที่นั่นพระองค์สุดท้ายก็ไม่เกินเจ็ดวันก็เงียบไปนี่ การกล่าวธรรมะนี่นะครับ อยู่ที่คนกล่าวถ้าจะได้บุญไหมเนี่ย ธรรมะเทศนาใหม่บุญที่เกิดจากการแสดงธรรม คือแสดงไปโดยลำดับไม่แต่ละให้ขาดความแล้วมีองค์การพระธรรมกถึกด้วยนะฮะแสดงด้วยจิตปรารถนาดีไม่หวังลาภ แสดงด้วยประโยชน์แก่ผู้ฟังหวังประโยชน์เนี่ยก็ได้บุญกลับแล้วนี่ผมสัมผัสได้ถึงบุญข้อนี้โยมจริงๆนะฮะผมถึงต้องผมพูดส่วนผู้ฟังจะได้เนี่ยฮะ ถ้าฟังแล้วมนสิการเสียงที่พูดเนี่ยเราได้ยินเข้าหูเป็นปรโตโฆสะเสียงของผู้อื่นเรามามนสิการโยนิโสโดยทำในใจด้วยความแยบคายพิจารณาเห็นเหตุผลแล้วก็ย่อยเป็นแนวทางปฏิบัติของเราอันไหนทางเสื่อมก็เว้นอันไหนทางดีก็ปฏิบัติตามเนี่ยเรียกว่าเว้นชั่วประพฤติชอบประกอบตนในทางที่สมควรอันนี้ก็เป็นทางเจริญ เพราะฉะนั้น เราฟังธรรมไม่ว่าจะเป็นพระฆราวาสดีทั้งนั้น นะแล้วฆราวาสกล่าวธรรมได้นะฮะผมขอแก้ปรประวาทเลยที่บอกว่าฆราวาสกล่าวธรรมบาปไม่บาปพระองค์ตรัส บุญกิริยวัตถุสิบประการ ทั้งพุทธบริษัทสี่ ก็ภิกษุฝ่ายบรรพชิตอุดมเพศคฤหัสถ์หีนเพศปฏิบัติได้ฮะ เพราะฉะนั้นผมแก้ประวัติข้อนี้เลยที่ว่าฆราวาสที่ใครที่บอกว่าฆราวาสห้ามแสดงธรรมเนี่ยผมถือว่าเป็นธรรมมัจฉริยะเป็นผู้มีความตนีในธรรมแต่ถึงกระนั้นคนจะกล่าวก็ต้องศึกษานะฮะ จะถึงจะได้เป็นบุญในส่วนการแสดงธรรมเนี่ยฮะ อย่างผมยอมรับผมศึกษาผมบวชมาสิบแปดปี ผมรู้ในสิ่งที่ผมรู้แล้วเห็นมีคุณค่าเป็นบรมสมบัติของโลกผมถึงอยากเผยแผ่มา แต่ไอการที่จะให้เขาพูนฟังเข้าใจอย่างเดียวเข้าใจเนี่ยมันต้องใช้ศิลปะ ลีลาบางท่านบอกว่าอธิคุยเนี่ยดูไม่สำรวมเลยเออาภาโวยอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นสมุติสัจจะ เราจะสื่อให้เป็นถึงปรมัตถสัจจะไอลีลานี่อย่าไปสนใจบางคนเออาภาโวยแต่แก่นนี้เราต้องฟังเออเมื่อฟังแล้วคนฟังได้ ความสะอาดไหม สะอาดขึ้นไหมสว่างขึ้นไหมสงบขึ้นไหมถ้าฟังแล้วได้ความสะอาดด้วยศีล อยากจะรักษาศีลเลย สว่างด้วยปัญญารู้ผิดชอบพอดีรู้ทางเสื่อมรู้ทางเจริญเกิดความสงบได้ความหมดจดสมาธิในใจถือว่า ท่านฟังแล้วไม่เสียทีนี่นะฮะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยธรรมะมีมาก แล้วนะฮะที่ผมเห็นมา บางคนแต่บางท่านฟังโดยความไม่แยบคายอโยนิโสมนสิการ หรือว่าเอาธรรมะมาเป็นเครื่องทำลายกันพระองค์จัดการศึกษาปริยัติไว้สามประเภทนะฮะประเภทที่หนึ่งคือ ภัณฑาคาริกปริยัติคือการศึกษาปริยัติธรรมเนี่ยของท่านที่ เป็นพระอเสขบุคคลคือเป็นระดับขั้นพระอรหันต์ คือขั้นสุดท้ายแล้วคือไม่ต้องศึกษาแล้วสั้นสิ้นกิเลสแล้วแต่ศึกษาเป็นบรรดาคลิกคือเป็นคลังของความรู้ ประเภทที่สองนิสรณปริยัติคือศึกษาปริยัติเพื่อเป็นเครื่องสลัดออกจากทุกข์อันนี้นะครับเป็นที่ปรารถนา คือศึกษาไปเพื่อจะ ขัดเกลาตนเอง ขัดเกลาก็มีสองอย่างนะฮะสาเลขปฏิปทาคือปฏิบัติขัดเกลาไปเช่นให้ทานประจำวันไปรักษาศีลประจำวันขัดเกลาไปเรื่อยวันหนึ่งมันก็สะอาดเอี่ยมเป็นสุทธิวิสุทธิปริสุทธิเอง อีกอย่างหนึ่งคือทูตังคปฏิปทา ปฏิบัติแบบหักโหมจู่โจมกิเลสคำว่าทูตังคะคือธุดงค์นั่นเองธุดงค์คือเคลื่อนขัดเกลากิเลสมีสิบสามประการ เช่นว่าติจีวริกังคะธุดงค์คือธุดงค์ถือถือไตรจีวรจะไม่ถือมากกว่านั้นอติเรกจีวรจะไม่ถือนี่เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ธรรมะนี่ถ้ากล่าวมาแล้วเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะปริยัติข้อที่สามอันนี้แหละฮะ ที่ผมจะต้องกล่าวเป็นเหตุให้ผมต้องออกมาพูดนั่นคือ อารักขทูปริยัติการศึกษาเปรียบด้วยงูพิษ บางท่านศึกษาแล้วเอามาโจมตีกัน นะฮะมาโจมตีกันที่ผมกล่าวอย่างนี้นะฮะผมโดยปรารถนานี้ไม่ได้โจมตีใครแล้วท่านไปดูผมไม่เคยคอมเมนต์แสดงความเห็นไปด่าใครว่าใครเลยนะ ท่านมีแคปให้ผมดูด้วยผมไม่เคยเพราะผมระวังมากเลย เรื่องความเห็นโดยเฉพาะเรื่องขาคารวาสก็เสียให้ก็ดีอย่างน้อยก็คอมเมนต์กลางๆ ให้ฉุกคิดให้ตันคิดดูตัวเองคือผมจะไม่พุทธวาทว่าเลยท่านไปดูเลยฮะอันนี้ก็มาตรงกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเขากล่าวธรรมะจริงถึงขังแต่ในส่วนปฏิบัติเขาก็เรียบร้อยนะฮะเขาไม่เคยคอมเมนต์ใครเลยแต่ไปดูไม่มีนะเขาท้าเลยว่าใครไปดูคอมเมนต์ ผมถึงบอกว่าอย่างเนี้ย คือ มีลักษณะที่ว่า คนอาจจะเข้าใจที่ผมต้องมาพูดแต่คนมีเหตุผลท่านที่ไม่เห็นด้วยกับผมก็ไม่ว่าแต่ถ้าท่านไม่เห็นด้วยแล้วท่านมีความสะอาดสว่างสงบในใจผมก็อนุโมทนา เออ เพราะทุกคนมันมีหลักในใจตัวเองไม่ใช่ว่าเห็นว่าเขาไม่เหมือนเราจะผิด มีหลัก ที่ว่าผมเห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็เพราะอะไรครับ เขาทำให้คนมาสนใจพระพุทธศาสนาสนทำให้คนเจริญขึ้นนะฮะพระองค์ตรัสไว้ที่ผมบอกนะฮะ สุวิชโนภวังโหติผู้เจริญก็รู้ได้ง่ายสุวิชโนปราภโวคนเสื่อมก็รู้ได้ง่าย คือ ธรรมกาโมภวังโหติผู้ใคร่ธรรมใฝ่ธรรม นะชอบธรรม เป็นผู้เจริญธรรมเทศสีปราภโวผู้ชังธรรมเบื่อธรรมนายธรรมเกลียดธรรม เป็นผู้เสื่อมเพราะฉะนั้น คนมาสนใจธรรมะกันอาจารย์เบปลุกกระแสขึ้นมาในยุคโซเชียลเนี่ยเนี่ยถือว่าคนเจริญขึ้นแล้ววัยรุ่นก็เยอะแยะชอบเอะสุดท้ายแล้วเขาก็น้อมไปสู่การปฏิบัติขัดเกลา แล้วถ้าเขาจะอุปสมบทเขาก็ทิ้งบทบาทอย่างนี้ศึกษาพระบาลีด้วยบางท่านบอกว่าเอออยากจะให้อาจารย์เบียร์ศึกษาบาลีท่านศึกษาแน่นอน และทุกวันนี้การไปเผยธรรมะอย่าไปติดแค่ นิกายว่านิกายโอ้ไม่ใช่นิกายเราเราไม่สนใจละ ปิดทางปัญญาตัวเองอันนี้ผมขอเสนอแนะนะฮะ เราต้องเป็นผู้ฟังไอ้เรื่องเราจะได้รู้ได้บุญได้บาปอยู่ที่ตัวเราละเขาจะกล่าวผิดกับพูดเรื่องของเขาแต่เราอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเอานิกายมาขีดกั้นเอาเรื่องอ่า เห็นเขาถือสำนักนั่นมาไม่ใช่สำนักเราผิดทั้งหมดไม่ใช่ครับเราพุทธศาสนาต้องมีลักษณะวิภัชวาทีชาวพุทธแยกแยะ อย่าว่าเลยฮะทุกวันนี้แต่คนเป็นงี้สีนั่นเกลียดไปทั้งหมดเลยแต่เป็นสีนี่นะถ้าเป็นพรรคนั่นเกลียดทั้งหมดเลยคือไม่มีวิภัชวาทีฮะไม่รู้จักแยกแยะถ้าเป็นสำนักนั่นสอนอย่างนั้นนะเหมือนไม่กระทั่งติดติดไม่กระทั่งในคำนะ อย่างเช่นคำว่าพุทธวจนะ เป็นก็คือพระพุทธพจน์ก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละฮะแต่บางคนสำนักนั่นคือผิด อันนี้ก็คือว่า ทิฏฐิ คือทิฏฐิเนี่ยมันก็กั้น อันนี้คือผมผมเสนอว่าอยู่ที่ตัวบุคคลอย่างอาจารย์เบียร์นะครับ ศึกษาพุทธวจนะคนก็โยงไปว่าสำนักนั่นเรียนมาจากนั้นผิดแต่เราต้องดูเขาว่าโอเคเขากล่าวถูกไหมเขากล่าวถูก ก็กล่าวถูกก็คือถูก เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะสุขเราจะทุกข์หรือเราจะไปสู่สุคติหรือทุคติหลังจากนี้แล้วนะอยู่ที่ตัวเรา เพราะนั้นเราฟังมาแล้วนี่นะฮะ เรามาขบคิดได้ความบริสุทธิ์ในใจเราก็เป็นบุญแก่ตัวเรา ถ้าฟังแล้วได้ความสะอาดสว่างสงบก็เป็นบุญนะครับอันนี้สำคัญใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่แต่พวกวันนี้ผมจะเห็นพูดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ บางท่านนะฮะเอารูปภาพมา ภาพพระมหาเถระมั่งแล้วเอาคำไปใส่ คำธรรมะท่านอาจจะไม่พูดได้ไงหรือว่าเอาไปใส่เสร็จแล้วก็เอาไปแปะตรงนู้นตรงนี้ เอารูปมา อาจารย์เบียร์ก็เคยโดนฮะเอาว่าหาว่าเป็นคนอื่นทำสุดท้ายเป็นคนอื่นพูด อันนี้ยกตัวอย่าง แล้วก็อะไรฮะที่ผมพูดอย่างนี้อะไรผมเห็นว่าคนทำดีถูกโจมตี ส่วนที่อนุโมทนามีเยอะมากเลยนะฮะมีเยอะ เพราะฉะนั้น นึกคติเลยว่าอุชติพราพาลาคนพาลมักเพ่งโทษคือถ้าชี้โทษเนี่ยเป็นบัณฑิตนะชี้โทษอันนี้ผิดถูกกระทำนะแต่ถ้าเพ่งโทษคือมองแต่เขาผิดก็คือเพ่งก็ผิดไปเลย คือเป็นพาลอุชติพราพาราคนพาลมีการเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลัง นิชติพราบัณฑิตตาบัณฑิตมีลักษณะ ไม่เพ่งโทษผู้อื่นคือเพ่งตัวเองอัตนาโจทยัตนังจงเตือนตนในตนเอง อัตตหิอัตโนคติตนเป็นคติแห่งตนอัตตหิอัตโนโถตนเป็นพึ่งของตน ปฏิบังเสตมัตนาจงพิจารณาตนโดยตนเองคือจะเมื่อฟังและน้อมมาสู่ตนเองนั่นแหละคือสำเร็จผลพระองค์มีลักษณะพุทธศาสนาจะมีลักษณะกรรมวาทีนะการกระทำ ไม่มีเชื่อการบันดาลอ่ะอย่างหนึ่งอาจารย์เบียก็พูดลักษณะแบบนี้ไม่เชื่อการบันดาลทายทักอะไรไม่มีอยู่ในการกระทำสุขทุกข์มันเกิดที่ตัวเราเกิดที่เหตุและก็องค์ประกอบ เนี่ย แล้วก็อ่าเพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนามีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือวิภัชวาทีแยกแยะ พระองค์ตรัสไว้ใช่ไหมกุศลธรรมาอันนี้อ่ากุศลธรรมอกุศลธรรมาอัปยกตาธรรมากตเมธรรมากุตมยิงสมเยที่ท่านสวดอภิธรรมเนี่ยกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลเนี่ยก็เป็นจำแนกอย่างหนึ่งอกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลเป็นจำแนกอย่างหนึ่งอัพยากตาธรรมาธรรมที่เป็นอัพยากฤตคือเป็นกลางๆก็อย่างหนึ่งเนี่ยจำแนกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราฟังนี่นะ เราจะบอกว่าคนนั้นสำนักนั้นผิดเหมาหมดเลย อย่างยุคหนึ่งก็มีเหมือนกันภาวนากรรมฐานนะ กรรมฐานสำนักผิดภาวนาแบบนั้นผิดผมมาศึกษาทุกสำนักเลยนะฮะ สายป่าคณะ ธรรมยุติกนิกายคือหลวงปู่มั่นผมก็เคารพหลวงปู่มั่นท่านเป็นพระ ถ้าประวัติผมก็ชอบอ่านประวัติพระนะท่านปรารถนาพุทธภูมิสุดท้ายท่านลา พระปฏิบัติดีๆท่านเข้าป่าก่อนขัดเกลา ตัวเองก่อน ตามหลักสันทูตังคปฏิบัติปฏิบัติหักโหมจู่โจมกิเลสคือถือธุดงค์อะเข้าป่าสุดท้ายเมื่อบางท่านมีบารมีเสร็จบรรลุ คุณวิเศษหรืออริยบุคคล ท่านก็สงสารลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ออกมาเผยแผ่ คำวาสี บางทีก็อรัญญวาสีอยู่ป่าแหละ แต่ท่านก็มาเผยแผ่หาความรู้ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีวัฒสุงผมก็เคารพ นะภาวนาอ่าเราอย่างหลวงปู่มั่นสอนภาวนาพุทโธหลวงพ่อพระราชพรหมยานปศรีภาวนามพัทธะอ่ามาหลวงพ่อสด ภาวนาสัมมาอรหังมาเจ้าคุณโชดกพระธรรมเทดานพมณี อ่าอาจารย์อดีตอาจารย์ใหญ่สำนักวิปัสสนา ยุบหนอพองหนอทุกบทดีหมดเลยฮะ แต่บางคนอุปกิเลสคนเอามาโจมตีสำนักนั้นผิดนี่ผิดเอ๊ะผมก็บอกอย่างนั้น พอทุกวันทุกวันนี้เหมือนกันบางทีเอาคำพูดคนนั้นมาใส่พระรูปพระมหาเถระมาแปะแปะแปะแล้วเอาไปโจมตีคนนู้น อันนี้แหละครับ ความเข้าใจของผมนะเป็นบาปมาก คือท่านฟังธรรมะและมาเอามาโจมตีกันแต่เออถ้าท่านเห็นพูดพูดด้วยตัวเองไม่เป็นไร นะฮะเราพูดอย่างผมพูดเนี่ยฮะ ผมพูดด้วยความปรารถนาดีแต่ลีลาผมจะไปพูดช้าๆเนิบๆท่านจะฟังผมเลยบางทีท่านเปิดเปิดเปิดทิ้งเพราะต้องขึงขังนี่คือลีลาฮะ คือลีลาคือศิลปะ แล้วก็ผมขอบคุณนะฮะช่องสี ฟ้าสีฟ้าเนี่ยติดตามห้าหมื่นคนแล้วนะฮะ ช่องสีแดงนี่ สองหมื่นกว่าแล้วนะช่องดำเนี่ย สามหมื่น ก็ผมผมมาพูดอย่างเงี้ยคือผมขอบคุณนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรแต่ผมต้องการให้ท่านรู้ด้วยตัวของท่านเองแต่ผมไปบอกแนวทางผม นับถือพระพุทธองค์เคารพเทิดทูนพุทธศาสนาสุดชีวิตนะเพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสยังตรัสว่าอาคาตโรตถาคตาตถาก็เป็นเพียงผู้บอก ตุมเฮหิกิจจะมาตับปังความเพียรท่านต้องทำเองเพราะนั้นเราจะพ้นทุกข์เราอยู่ที่ตัวเราเราฟังธรรมะดีฮะแต่เราขัดกับตัวเองนะ อ่าเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นกับใครเราก็เก็บไว้ในตัวเองอย่าไปมีสารพัดคาถาคำเริ่มที่จะทำให้เกิดวิวาทกันทะเลาะกันเพราะฉะนั้นผมไม่ที่ผมพูดเนี่ย ท่านไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร คอมเมนต์แสดงความเห็นได้แล้วแต่ผมเคยพูดเสมอฮะ พื้นที่ผมสำหรับลานจอดรถทัวร์ยังมีเยอะ ผมประชาธิปไตยฮะเพราะฉะนั้นท่าน แสดงความเห็นไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรฮะแต่ด้วยความสุภาพถือยังเป็นบัณฑิตบัณฑิตเนี่ยไม่เห็นไม่ตรงกันก็ยังไม่เพราะอะไรต่างคนต่างมีหลักในตัวเอง ที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์อะไรเขาทำให้คนสนใจธรรมะทำให้คนเจริญคือธรรมะกามวังโหติผู้ใคร่ทำให้ผู้เจริญเนี่ย ท่านก็สอนในฆราวาสพระคุณท่านท่านก็สอนพระคุณท่าน ลักษณะท่านก็มีคำสงบสมณะโวหารสมณะสารูป นี่ก็น่าอนุโมทนา แล้วก็เป็นบุญที่ผมพูดเนี่ยบางท่านบอกกู จะมาอวดรู้อะไรสึกจากสวดบทอยากร้องเพลงหรือว่าอ่าอยากจะทำอะไรไง อยากจะพูดใช่ไหมก็ผมปรารถนาบุญกุศลพระองค์ก็ตัดบุญกิริยาวัตถุสิบประการเนี่ยบุญที่เกิดจากการแสดงธรรมก็เป็นข้อหนึ่งนะ ผมปรารถนาดี ผมพูด ด้วยจิตที่ผมรู้อะไรเป็นเหตุเป็นผลผมก็อยากให้คนอื่นรู้ตามผมแม้สักคนหนึ่งผมก็ภูมิใจแล้วเพราะฉะนั้น ใจตนเป็นหลักชี้ชอบผิด ชูช่างด้วยดุลพินิจอาจรู้ นะครับทานเทียบเปรียบด้วยจิต ชนอื่นได้แฮ ตนชอบตนชังผู้อื่นแม้นเหมือนกันสวัสดีครับ